ล่าสุดครม.ไฟเขียวแล้วมาตรการเยียวยา 3 กลุ่มเปราะบางจ่าย 3 เดือนกว่า 13 ล้านชีวิต จากที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างมากหลังจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโควิด-19 แพร่ระบาด จนเป็นเหตุให้ทำให้หลายคนและหลายหน่วยงานต้องปิดตัวลงไป ส่งผลทำให้สูญเสียรายได้ ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐบาลได้หารืออย่างเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชน ล่าสุดครม.เห็นชอบมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยหลังมีการประชุมครม.เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ครม.เห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ครั้งที่ 4/2563 เรื่องมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกลุ่มเปราะบางที่จะได้รับเงินเยียวยาตามมาตรการดังกล่าวประกอบด้วย 1 เด็กแรกเกิด ถึง 6 ปีจากครัวเรือนยากจนไม่เกิน 1,451,468 คน 2 ผู้สูงอายุไม่เกิน 9,664,111 คน 3 ผู้พิการไม่เกิน 2,027,500 คน รวมกลุ่มเปราะบางทั้งหมดไม่เกิน 13,143,079 คน โดยจ่ายเงินเยียวยารายละ 1,000 บาทต่อเดือน เพิ่มเติมจากเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เพิ่มเติมจากเบี้ยความพิการ และเพิ่มเติมจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ปี 2563 โดยกรอบวงเงินไม่เกิน 39,429,237,000 ล้านบาท โดยใช้เงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 สำหรับการจ่ายเงินเยียวยางวดเดือนพฤษภาคมให้นำมารวมจ่ายพร้อมกันกับงวดเดือนมิถุนายนจำนวน 2,000 บาท และจ่ายงวดเดือนกรกฎาคมอีก 1,000 บาท โดยนางสาวรัชดาได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ครม.มอบหมายให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงการคลัง พิจารณาในรายละเอียดร่วมกัน เพื่อให้เกิดความชัดเจน และการเยียวยาประชาชนกลุ่มเปราะบาง ให้เป็นไปอย่างครอบคลุมและรวดเร็วที่สุด ล่าสุดเผยจำนวนเงินที่กลุ่มคนพิการจะได้รับ ตามที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติ เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาเห็นชอบ การช่วยเหลือเยียวยาบรรเทา ความเดือดร้อน ในช่วงโควิด ให้กับคนพิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ เป็นเงินจำนวน 1,000 บาท เป็นการจ่ายครั้งเดียวใช้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยความคืบหน้าล่าสุด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมบัญชีกลาง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และพก.ได้บูรณาการทำงานร่วมกัน ทำให้การจ่ายเงินเยียวยาถึงมือคนพิการอย่างถูกต้อง และไม่ต้องลงทะเบียนใดๆ ดำเนินการดังนี้ 1. คนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการอยู่แล้ว กรมบัญชีกลางจะโอนเงิน 1,000 บาท เข้าบัญชีคนพิการโดยตรง จำนวนกว่า 1,600,000 คน ภายในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ และสำหรับคนพิการที่ไม่มีบัญชีธนาคาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลและอบต.จ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวนกว่า 300,000 คน คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2. คนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า 60,000 คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดหรือพมจ.จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ 15 มิถุนายน ทั้งนี้หากหลังจากวันที่ 15 มิถุนายนคนพิการยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ www.dep.go.th คนพิการเตรียมรับเงิน 1,000 บาทเยียวยาโควิดรอบแรก 29 พฤษภาคมนี้ล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังสามารถกดเป็นเงินสดได้ จากที่กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนแก้ไขรหัสบัตรคนจนสำหรับผู้ที่จำรหัสไม่ได้ เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม เพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลัง Ministry of Finance News Station กรมบัญชีกลางได้เพิ่มช่องทาง ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกำหนดรหัส ATM ใหม่ กรณีลืมรหัส กรมบัญชีกลางประสานกับธนาคารกรุงไทย เพื่อเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM พิน 6 หลัก ใหม่เพิ่มเติมสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัส โดยสามารถดำเนินการกำหนดรหัสใหม่ได้ที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้เปิดเผยว่า กรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการผลิตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและจ่ายเงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งในปัจจุบันพบว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนมากจำรหัส ATM PIN 6 หลักของตัวเองไม่ได้ทำให้ไม่สามารถถอนเงินสดที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือในการดำรงชีพจากรัฐบาลได้กรมบัญชีกลางจึงให้ธนาคารกรุงไทยดำเนินการพัฒนาเพิ่มช่องทางการกำหนดรหัส ATM PIN 6 หลักใหม่เพิ่มเติมเพื่อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลืมรหัสสามารถถอนเงินสดจากเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ ซึ่งหลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องแก้ไขต้องจำรหัสบัตรให้ได้มีเงินอะไรเข้าบ้างสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรัฐยังไม่มีนโยบายเติมเงินในบัตรเพื่อให้ แต่จะมีเงินค่าน้ำค่าไฟที่จะได้ทุกวันที่ 18 ของเดือนและค่าไฟไม่เกิน 230 บาทค่าน้ำไม่เกิน 100 บาทซึ่งคนที่จะได้รับเงินตรงนี้ต้องลงทะเบียนรับค่าน้ำค่าไฟไว้แล้วถ้าเราใช้ไม่เกินที่กำหนดเงินก็จะเข้าทุกๆวันที่ 18 ของเดือนเงินผู้สูงอายุ 50 ถึง 100 บาทผู้มีสิทธิ์รับเงินผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติม ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายนปี 63 โดยจะมีการเริ่มจ่ายให้ในทุกวันที่ 15 ของเดือนตามกำหนดเดิมซึ่งจะได้รับอัตราดังนี้ผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปีได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาทผู้สูงอายุที่มีรายได้ 31,000 บาทถึง 100,000 บาทจะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาทและเงินอีกตัวก็คือเงินภาษีซึ่งตรงนี้จะให้ทุกวันที่ 15 ของเดือนแต่เราจะต้องเติมเงินผ่านบัตรเพื่อซื้อของถึงจะได้ แต่ตรงนี้จะยุ่งยากค่ะจึงไม่ค่อยนิยมจะทำกันส่วนมากหลักๆเงินที่เข้าบัตรแน่นอนก็จะเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟและเงินผู้สูงอายุ ฉะนั้นถ้าเราจำรหัสไม่ได้ก็ไม่สามารถกดเงินออกมาได้ยอดเงิน ในบัตรก็สะสมอยู่และไม่มีการกดออกมาใช้สำหรับใครที่จำไม่ได้ก็รีบแก้ไขด่วนเลยนะคะเพื่ออนาคตข้างหน้ารัฐมีนโยบายช่วยเหลือสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ไม่พลาด ล่าสุดคลังแย้มข่าวดีกลุ่มที่จะได้รับเงินรวดเดียว 15,000 บาท จากที่รัฐได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด จะได้รับเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน .com ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินและยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ สำหรับประชาชนที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 2.4 แสนรายนั้นแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มจะได้แก่ กลุ่มแรกผู้ขอทบทวนสิทธิ์ 80,000 ราย จะได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ เพื่อนัดหมายยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ กลุ่มที่ 2 ประมาณ 100,000 ราย เป็นผู้ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งเคยได้รับการติดต่อจากทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์แล้ว แต่ไม่สามารถนัดพบได้ หรือที่อยู่จริงในปัจจุบันไม่ตรงกับที่ได้ลงทะเบียนไว้ ตอนขอทบทวนสิทธิ์ทำให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่สามารถเจอตัวได้ กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่ม ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ได้พยายามติดต่อไปแล้วหลายครั้ง แต่ติดต่อไม่ได้จำนวน 60,000 ราย ทั้งนี้ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ในกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 จำนวน 1.6 แสนราย ทางกระทรวงการคลังจะมีการส่ง SMS แจ้งให้แก่ท่านในวันที่ 22 พฤษภาคม จากนั้นให้ไปติดต่อที่สาขาธนาคารกรุงไทย สาขาที่สะดวกที่สุด เพื่อยืนยันตัวตนและยืนยันการประกอบอาชีพ หลักฐานการยืนยันตัวตน 3 อย่างที่ต้องเตรียมไปจะได้แก่ 1. บัตรประชาชนตัวจริง 2. ภาพถ่ายจากการประกอบอาชีพของท่าน 3. รูปถ่ายของท่าน ซึ่งจะต้องรีบไปติดต่อธนาคารกรุงไทย ภายในวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2563 นี้ โดยหากผ่านสิทธิ์ในรอบนี้จะได้รับเงินย้อนหลังด้วย รวมเป็นเงิน 15,000 บาท กลุ่มทบทวนสิทธิ์ หากตรวจสอบว่าผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ เตรียมรับเงินรอบเดียว 15,000 บาท